นี่เรากำลังจะเดินทางกลับนะครับเดี๋ยวจะกลับประเทศไทยแล้วนะครับ เราจะกลับทางสะพานจ้ะ ครับนี่ มีญาติทางนี้คุณพ่อมาส่ง <laughs> คุณพ่อมาส่งครับ สบายดี วันนี้วันอาทิตย์น่าจะเป็น เมืองเงียบๆนะครับ สะพาน อันนี้ถนนเส้นนี้อย่างนี้ ถนนนี่นะ
ย่อนุวงศ์เออบ่แม่น
ถนน ออกจาก เวียงจันทน์จะไปสนามบินวัดไตนะเมื่อกี้เขาผ่านสนามบินมาแล้วนะครับ
อันนี้
อันนี้จะเข้าไปในเมืองนะครับ
เออ
ครับ
ผ่านตลาดโกโก้นี่ดิ
ตลาดกกโพ
วัดไต
วัดไตอ๋ออ๋อวัดไต คุ้มอ๋อก็เลยเป็นสนามบินวัดไตเพราะว่าเป็นคุ้มวัดไต
อืม
อ๋อ อันนี้ตรงนี้เป็นตลาดนี่ตลาดนะครับ
ตลาดโกโก้
ตลาดกกโพ แต่ว่าเขาเฮ็ดดีเด้อตลาดเขาเป็นอาคารเป็น มีหลังคาเนาะ อ๋อวันอาทิตย์ร้านค้าก็ปิดนะครับส่วนมากร้านค้าจะปิด ห้างเสริมสวยซักแห้ง ร้านข้าวร้านอิหยังก็ปิดนะส่วนมากจะปิดนะวันอาทิตย์นะวันหยุดพักผ่อนนะครับ
ร้านกีปาเต้
ร้านปาเต้ อ๋อร้านปาเต้ นี่ครับ ไฟเขียวไฟแดง
พระเยซูนะ
แต่ว่าถนนโล่งๆเนาะ
อาทิตย์นี้
วันอาทิตย์เนาะ ฟ้าครึ้มๆแล้วนี่บริษัทการบินไทย มีการบินไทย ต่อมาก็จะเป็น อนุสาวรีย์อย่างตัวนี้
สร้างสามหัวตัวนี้
อันนี้เขาจะห้องสร้างสามหัว
นี่
อนุสาวรีย์สร้างสามหัวนะครับ สร้างสามหัวนี่สร้างสามเศียรเนาะ ละผู้นี้เดผู้นี้เด
ไหน
เจ้าอนุวงศ์บัดนี้
เจ้าหนุ่มวง
อ๋อเจ้าอนุวงศ์นะครับเป็น อนุสาวรีย์เจ้าอนุวงศ์ ซัมเมอร์เซตนี่น่าจะเป็นของสิงคโปร์เนาะเพราะว่าอยู่สิงคโปร์ก็มี เป็นโรงแรม
โรงแรม
โรงแรมซัมเมอร์เซต โอ้รถขายของเก่ารับซื้อของเก่า อันนี้จะเป็นสถานที่ราชการนี่นะครับแต่ มั่นยืน
นี่ ธนาคาร
ธนาคารบ่ ก็จะเห็นตึกที่กำลังก่อสร้าง โอ้ตรงตลาดเช้านี่มีคอนโดมีอันนี้ขึ้นมีห้าง กำลังจะเสร็จนะครับเดี๋ยว ถึงตลาดเช้าแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้มึงอีก นี่อันนี้ก็จะเป็นออฟฟิศนะฮะออฟฟิศ ธนาคาร LDB Bank ไฮโซ ตามถนนก็จะเห็นต้นดอกจำปานะฮะดอกลีลาวดีนะจะเป็นดอกไม้ประจำชาติลาวนะครับดอกจำปาเนี่ย ดอกลีลาวดี นะครับ จะเห็นตามถนนทั่วไปนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะผ่านอีกเส้นหนึ่ง
สีหอมอะไร
ถนนสีหอมนะครับคุ้มสีหอมที่ว่าต่างชาติจะเยอะนะครับกลางคืนเนี่ยจะเหมือนข้าวสารเนาะ นะครับ จะเหมือนถนนข้าวสารของไทยนะ ประมาณนั้นนะครับถนนสีหอมเนาะแต่สีหอมนี่ถนนจะแคบนะครับจะบีบเข้าไปอีก เป็นวันเวย์ป่ะ
มันมี
วันเวย์แต่ทางนี้เขาได้ไปได้โอเคได้เห็น ทะเบียนรถทั่วไปก็จะเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็พวงมาลัยจะอยู่พวงมาลัยซ้ายนะครับ พวงมาลัยซ้ายแบบนี้นะครับ คนนั่งก็อยู่ทางขวานี่ทางขวา นี่ แต่วัดนี้นะงามวัดนี้สวย
วัดองค์ตื้อบ่
วัดองค์ตื้อบ่นี่บ่ เราจะเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับตอนนี้จะถนนสีหอม <coughs> แถวนี้กลางคืนก็จะคึกครื้นนะครับ นี่ วัดติดๆกันเลย มีนักท่องเที่ยวฝรั่งขี่จักรยาน นี่ ข้ามมานิดเดียวก็เป็นวัดอีกแล้วนะครับ ทีนี้ก็พุทธศาสนารุ่งเรืองนะครับ วัดวาอารามงดงามตระการตานะครับนี่ แล้วมีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นดีนะนี่ย่านนี้ก็จะเป็นร้านค้าบาร์ฝรั่งร้านอาหารต่างๆนะครับ ก็จะเปิดตอนบ่ายๆนะ นี่จะมีโซนพลาซ่า วิลล่านะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานทูตบรูไนนะครับ สถานทูตบรูไนประจำ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ ตรงนี้จะเป็นหอ
หอคำ
คำนะครับ หอคำเหมือนทำเนียบรัฐบาลนะครับ คล้ายๆที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองหอคำ หอคำ หอคำ นี่โอ้ยตรงนี้นี่ชอบวัดนี้มากเลย เดี๋ยวมาเธอน่าจะมาถ่ายตรงนี้ยังไม่ได้มาถ่ายรูป ตรงนู้นก็จะเป็นประตูชัยนะครับ ประตูชัย ตรงโน้นนะครับนี่
สิลงนาน
ลงนี่แหละ ลงใกล้ๆลงหน้านี่แหละ
นาน
หน้าตลาดเช้านี่ละ
โอ้รถจิงยางเขาห่าง
ย่างเข้าห้างนั่นแหละ แต่อันนี้ตึกสวยว่าอากาศดี อากาศแบบนี้น่าเดินเล่น เดี๋ยวเทื่อหน้าจะมาอีกครับ อันนี้มาสำรวจเส้นทางก่อน สำรวจการเดินทางว่า ต้องใช้เอกสารใช้อะไรบ้างนะครับนี่มา เข้ามาถึงแล้วนะครับ ตลาดหลวงเวียงจันทน์นครหลวงเวียงจันทน์นะจะเป็นตลาดเช้านะครับ Morning Market เวียงเทียนนะครับ ภาษาอังกฤษนะฮะ นี่เอา พยาให้หมูมาส่งนะละกะเดี๋ยวเฮาย่างไปนี่ละกะ ย่างเล่นตลาดเช้านิดนึงเนาะแล้วก็ ไปลาดไปออกขึ้นรถอยู่ตรงท่ารถตลาดเช้านะแล้วก็กลับขึ้นสะพานบ้านเฮานะฮะ กลับเมืองไทยบ้านเฮาอันนี้จะเป็น ตึกตลาดเช้านะครับ แต่ว่าตึกเก่าเนี่ยเขาทุบออกแล้วนะครับพี่น้องตึกเก่าทุบออกแล้ว แต่ก่อนมันจะมีตึกเก่านะเนาะ วันนี้ตึกเก่าได้ทุบออกแล้วนะครับ ปกติจะมีตึกเก่าสองข้างนะฮะระหว่างตึกใหม่ตอนนี้ทุบออกแล้วทั้งสองฝั่งนะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นี่ ก็จะชม ก็จะเป็นอันนี้น่าจะเป็น มินิโซนะครับน่าจะเป็นสินค้าร้านจากเกาหลีเนาะนี่ โอ้เขามีฟู้ดแพนด้าด้วยนะ เห็นลาวมีป้ายฟู้ดแพนด้าด้วย ตู้ ATM นี่จะเป็นเชสเตอร์ก็มาขายอยู่นี่นะเชสเตอร์จะมี นี่นะครับ อ่ะข้างล่างนี่จะเป็น ร้านขายเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านะครับก็จะมีของสินค้าแบรนด์นะครับจากจีนจากหลายที่เนาะ ของก๊อปปี้ของอย่างนี้แหละอ่ะสวยๆนะเยอะแยะเลยนะครับ จ้า <laughs> เอามาประจำเอามาประจำ สบายดี <laughs> จ้าจะกลับแล้ว <laughs> จะกลับแล้วจะกลับแล้ว จ้า สบายดี <laughs> อ้าวนี่นะฮะสินค้าเยอะแยะเลยอันนี้ร้านประจำเรามาซื้อประจำ
ร้านประจำมาแล้วมาอีก
ร้านประจำ จ้า
คิดถึงแล้วก็เลยมา
เออบ่ได้เห็นกันหลายปีนะครับนี่เรา จำกันได้ จ้า ตรงนี้ก็ นี่เป็นชั้นใต้ดินของตลาดเช้านะครับตลาดเช้า มีทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านะครับ
ขอเบิ่งไหนก่อนก็ได้เด้อได้คอยเอ้ย
สวยๆจ้า
กระเป๋าพายบอ
อ่ะเดี๋ยวเราเดินต่อ
เดินต่อ กลับมาเด้อถ้ามันเป็นอย่างนั้นฝากไว้นี่ก็ได้
<laughs> เดินต่อเดินต่อ บ่โอ้
ฝากไว้นี่ก็ได้นี่
กระเป๋ามันหนักมันขาด
เออฝากไว้นี่ก็ได้บ่เป็นหยังจะกลับขึ้นมาจะกลับมาเอา
โอเคโอเคเอา เออว่าอยู่พุ่นข่อยมีหลายใบอยู่เลยข่อยยังบ่อยากซื้อใหม่ แต่ก่อนเอากระเป๋าเขาขาดโอเคนี่ ฝากกันประจำ นี่กระเป๋าเครื่องหนังมีแต่ สวยๆนะราคาก็ต่อรองกันได้นะครับ ก็จะมี ในห้างเถ้าแก่เป็นคนจีนด้วยนะทางนั้นก็จะขายผ้านะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ มีเสื้อผ้ามีผ้าทั้งผ้าไทยผ้าเอาผ้าไทยผ้าลาวนะผ้าไหมลาว
เรามาซื้อซอยได้ไหม
อันนี้ป่ะจ้าผ้าไหมลาวเป็นชุดเลยนะครับ นี่สวยงามจ้า ขอชมก่อนนะครับขอชมก่อน ร้านขายโมงนะขายโมงก็คือขายนาฬิกานะครับ ร้านขายโมงถ้าร้านแปลงโมงเนี่ยก็คือแปลงโมงเนี่ยคือแปลงเนี่ยคือซ่อมนะฮะร้านซ่อมนาฬิกา ตอนนี้ก็ เริ่มเปิดประเทศก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยคนเกาหลีคนจีน จากประเทศยุโรปก็มานะครับก็ มาเดินเล่นมาช้อปปิ้งอ่ะ ตรงนี้นะตรงนี้ ของเยอะมากของเยอะมาก ก็พาดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับว่าตลาดเช้านี้มีอย่างแน่นะครับประมาณนี้แหละนะฮะ ก็จะคล้ายๆกับประตูน้ำบ้านเรานะครับ
น้ำมันมีไว้ประมาณนี้แหละคันยังเครื่องยังบ่มาเลยก็มาเลาะซื้อ
อ๋อนี่มีกระเป๋าเครื่องจักสานสวยๆเครื่องจักสาน อ๋อนี่ได้เห็นเครื่องจักสานของลาวนะครับเนี่ยสวยๆ
อันนี้นะดำตัวนี้นะดำตัวรุ่นนี้นี่รุ่นนั้น
ก็จะมีเครื่องประดับไข่มุกนะครับ หินมงคลต่างๆนะครับนี่สวยงามสวยงาม
ไปไปไป ขี้ดื้อ
สบายดี
สบายดี
โอ้ยปืน ปืนปืน โอ้ ตาย ครับ โอ้ชุดหยกสวยมากชอบชอบชอบหยก อ้าวยิงยิงยิง <laughs> บาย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 ละบาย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 เด้อ <laughs> บ่าวน้อยบ่าวน้อยบ่าวลาว
โอ้ยเอาได้เป็นเจ้าของไว้มาใหม่
นะอันนี้ก็บรรยากาศชั้นใต้ดินนะครับนี่ผ้าไหมลาวนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นข้างบนนะพาขึ้นข้างบนก็จะเหมือนห้างทั่วไปแหละแต่ว่าก็จะได้เห็นเนาะว่ามีอะไรบ้างนะที่ตลาดเช้านะตลาดเช้า อันนี้ก็จะเป็นผ้านะฮะผ้าจาก หลายหลายประเทศมารวมกันนี่ ผ้ามาตัดชุดต่างๆนี่ลูกมงลูกไม้แต่งผ้าอะไรครับ นี่ ก็ อันนี้ คร่าวๆนะฮะตลาดเช้าอันนี้ตรงชั้นใต้ดินนะฮะตลาดเช้าของ เวียงจันทน์นะครับตลาดเก่าแก่ ของเวียงจันทน์นี่เครื่องประดับ ตรงนี้ต้องเป็นตึกตลาดเช้านะครับ ตลาดเช้าเวียงจันทน์นะครับ เมื่อกี้นี่เฮาย่างชั้นใต้ดินไปแล้วตอนนี้พาย่างชั้นหนึ่งนะพามาที่ชั้นหนึ่งนะครับ ร้านผ้าไหมลาวเครื่องประดับ ร้านสูทเสื้อผ้าผู้ชายนะครับโอ้สวย อันนี้ชั้นหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะประมาณนี้ โอ้ชุดสวยมากเลย สินค้าก็จากเมืองจีนด้วยนะครับจากไทยแล้วก็จากหลายพื้นที่มาขายนะครับ เพราะว่าที่ลาว จะไม่ค่อยมีที่เป็นสินค้าของเราเองก็จะมีเป็นเครื่องเงินนะครับเป็นเครื่องจักสานนะฮะ เดี๋ยวพาดูชั้นสองร้านทองเยอะมาก อยู่นี่เขาจะเรียกร้านคำนะคำก็คือทองนะครับ เขาจะเอิ้นร้านคำ ชั้นสองนี่ก็จะเป็นแหล่งแบบร้านทอง ร้านทองร้านเครื่องเพชรพลอยต่างๆนะครับเยอะมากเลย ก็ นี่ มีทองทองคำแท้ด้วย 96.5% แล้วก็จะเป็นทอง 18K ทอง K นะว่าเพราะคนลาวนิยมทอง K ทองฝรั่งนะครับคำฝรั่งนะ นี่ ก็บรรยากาศที่ ตลาดเช้านะตลาดเช้า เมืองเวียงจันทน์นะครับ สวยสวยทองสวยมาก เห็นแล้วอยากได้นะทองที่นี่ก็ งานฝีมือแบบลาวเนี่ยสวยนะประณีตงดงามนะครับ นี่ ก็จะเป็นลวดลายของทางลาวนะครับเหมือนของไทยก็จะมีลายพิเศษเฉพาะของไทยนะครับนี่ ให้ชมบรรยากาศคร่าวๆนะครับ วันนี้ตลาดคึกคักเพราะวันอาทิตย์เขาเปิดปกติ เพราะอยู่ในห้างเนาะนี่นะครับ มา มีเจ้าหน้าที่ตำรวจรักษาความปลอดภัย เราก็ได้แต่มองแล้วเดินผ่าน <laughs> ได้แต่มองแล้วเดินผ่านไป โอ้ร้านเครื่องเงินก็มีสวยๆนะครับ ห้องยางจาก ตรงนู้นจะเป็นตึกตลาดเช้านะตลาดเช้านะครับยางมาแล้วเราก็จะมาขึ้นตรงท่ารถตลาดเช้านะครับ ตรงนี้เนาะเพื่อจะต่อรถไปสะพานแล้วกลับเมืองไทยนะครับ
ไปสามล้อไหม
ก็จะมีรถสำล้อนะครับ มีรถสำล้อมี โอ้
ล้อออก
ยคอยจะไปสะพาน
สะพานแล้วที่สามล้อออกเลย
โอ้ยไปสำล้อให้ยัง รถโดยสารก็มี คือที่อยากซัวเสียค่ารถหลาย <laughs> เอา อ๋อบัตรเติมเงินบัตรโทรศัพท์นะครับ นี่จะเห็นห้างนะฮะห้างสรรพสินค้าคอนโดที่เกิดขึ้นใหม่นะครับ ตรงนี้กับบรรยากาศท่ารถวันนี้วันอาทิตย์นะเลยเงียบๆนะครับ วันอาทิตย์เนาะ นี่คนเลยบ่ค่อยหลายก็จะมีปาเต้นะครับปาเต้จะเป็น ปาเต้แล้วขนมตักให้จากจีนนี่ปาเต้นะครับ นี่แบบใส่ไส้ก็มีนะครับนี่ นี่ ปาเต้ปาเต้ บริการโอนเงิน ลาวไทย บางคำเขาก็พออ่านออก จ้ะ 7,000 กีบแล้ว 7,000 อันนี้โอ้ปลาปิ้ง ปลาปิ้งปลาปิ้ง เอ้า เดี๋ยวถ้ารถเขาจอดหมองเก่าบ่ล่ะ หรือว่าเขาจอดที่ไหน เดี๋ยวเราต้องถาม อ๋อ เอาอันเอื้อยสิไปสะพานนั่นจอดหมองเก่าบ่นี่ค่ารถนะ ไปขึ้นพุ่นบ่ อ๋อไปขึ้นพุ่นบ่ เจ้าจะอ๋อขอบใจเด้อ อ๋อเขาเปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนแล้วเอาเดี๋ยวเขาข้ามฝั่งไปขึ้นพุ่น อ๋อบ่ได้ขึ้นตรงนี้ละ อ๋อก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ย แต่ก่อนจะขึ้นรถตรงนี้นะครับจะขึ้นไปสะพานเนาะตอนนี้เห็นว่าขึ้นไปขึ้นตรงนู้นอ่ะโอเค อันนี้น่าจะเป็นชุดนักเรียนนายร้อยนะครับ หรือเพิ่นเป็นตำรวจ หรือเป็นตำรวจหรือเป็นทหาร สีฟ้าฟ้า
ได้ขายสองแพ็คกัน300,000ปลายละ
เอา ข้ามถนนก่อนสนสู <laughs> ข้ามถนนก่อนไม่ได้มาดนเนี่ยก็ถือว่าเราได้มาสำรวจเส้นทางใหม่นะครับว่า ตรงไหนมันจอดตรงไหนเอาเราจะไปทางใด แล้วก็จะมีสำล้อนะครับสำล้อเยอะแยะเลย นี่อ่ะ มาเรากระถาขึ้นรถโอ้แต่ว่ารถเมล์ไม่อยู่ ไปขัว
ไปด่าน นั่งสองแถวบ่
รถอันนั้นบ่มีหว่ารถโดยสารนะ
รถโดยสาร
มันมาจากโมง สองแถวเขาเอาเท่าไหร่
ว่าออกเลยบ่แล้ววันหรือว่านั่งหลายคน
นั่งหลายคนแล้วเขาบ่ได้เฝ้า
นั่งหลายคนกับผู้นึง60 บาท
50 บาท
50 บาทมานั่งได้
บอก
แม่น
เอาข่อยขึ้นมา50 บาท
50 50
<laughs> นี่เห็นบ่ล่ะ เออบ่ซั่นจะได้เสีย60 <laughs> ระหว่างรอขึ้นรถนะครับไปสะพานนะครับ <laughs> ดีที่เตรียมพัดมา พัดประจำตำแหน่ง <laughs> บรรยากาศที่ ท่ารถตลาดเช้านะพี่น้องเอานี่นะครับเรา มาแบบไม่เป็นทางการนะไม่อยากรบกวนสถานทูตนะครับ กลัวจะต้องมีรถนำขบวนวุ่นวายนะครับ ก็อยากรบกวนไผ่กันเลย จอบมานะลอยมาจอบมาก็คือแอบมานะมาแบบไม่เป็นทางการนะครับ <laughs> ร้อนนิดหน่อยทนเอา รสชาติของชีวิต <laughs> รายงานจากที่ตลาดเช้านะครับท่ารถตลาดเช้า นครหลวงเวียงจันทน์เด้อนะครับ ระหว่างรอก็จะมีรถมาขายของ Delivery นะครับ นี่ เขาก็หิ้วห้อยห้อยมานี่ มีบักม่วงนะมะม่วงสุกมะม่วงดิบ มีบักสาลีนะครับ มีบักถั่วดินนะครับ ถั่วดินก็ถั่วลิสงต้มนะครับนี่นะ ก็ใส่อุดหนุนกัน
ค่าเขาดินนี่ บอกให้จ่ายค่าเขาดินเนี่ยยังบ่จ่าย โอ้ บอกให้จ่ายนี่บ่จ่ายแล้วเว้ยเจ้านี่เด้อ
จ้าโอ้คนก็มารอรถหลายเอ้า รอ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  เขาก็เลยได้นั่งอยู่ที่ท่ารถตลาดเช้านะครับ เพราะว่ารถเมล์นี่วันเสาร์อาทิตย์นี่มันจะหน่อยบ่ค่อยมี แล้วก็ คนบ่นักท่องเที่ยวยังบ่หลายนะครับ รถเมล์ก็เลยบ่ค่อยแล่นนะครับไม่รถเมล์เลยไม่ค่อยวิ่ง เพราะว่านักท่องเที่ยวยังไม่เยอะไม่คุ้มค่าน้ำมันน้ำมันแพงมากนะครับแล้วก็หาเติมยากด้วยนะครับ บางคนมีรถหรูๆก็ต้องได้จอดไว้เพราะว่าไม่มีที่จะเติมน้ำมันนะครับประมาณนี้นะครับ ก็เลยเนี่ยเขาก็เลยต้องได้รอเนาะถ้านั่งรถอันเนี้ยเขาคิด50 บาทนะครับ ไป สะพานเนาะแต่ว่ารถโดยสารนี่ก็ประมาณ 30 บาท แต่ว่ารถโดยสารเนี่ยมันไม่มีนะไม่มาเลยเนี่ยมานั่งรอเป็นชั่วโมงไม่มีรถโดยสาร ทีเนี้ยรถอันเนี้ยก็ต้องได้รอสัก4คนนะครับ200 บาทเนี่ยเพิ่นค่อยจะคุ้มที่จะไปเขาก็เลยว่าเออเฮาบ่ได้ฟ้าวนะครับเขาก็เลยรอหรือว่าถ้าจะไปเลยเนี่ยก็เหมา200เขาจะไปส่งเลยนะครับ
โอ้
ก็เลยเอา มานั่งเอาบรรยากาศก่อนมานั่งคุยกับน้ำพี่น้องมันก่อนว่าเป็นจังได เนาะเพิ่นว่าแตะกี้แฮงเงียบคือจังปราสาทน่ะบ่มีคนนะครับ นี่ค่อยดีขึ้นแน่ว่าซั่นนะครับ นี่เอา
ตะกี้นี่ซ้ำนี่นะแม่น
<laughs> จ้า
ปานพี่รอบบ่มีรถเลย
มาคุยน้ำเอื้อยน้ำเอื้อยเอื้อยเพิ่นดูแลอยู่นี่ เออ
บ่มีรถเลย
จ้า
ป่านนั้นมีจิรี่บ่มีคนทั้งรถมีทั้งคนเลยมิดเลย
จ้าหงิดมิดเลย
นี่ว่าใครมาแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ
ครับ
มีคนมาละ
อ๋อจะไปทางไอจะไปสถานีรถไฟ เออ bus no bus no bus yeah you can call then ไปเท่าไหร่
เท่าไหร่ สองคน
จะไป
สถานีรถไฟ
สถานีรถไฟ
60,000 กีบ
บ่ เป็นเงินไทยเท่าไหร่โอ้เราจะบอกเขาเลยเหรอไว้เขาจะบอกเขาเลย
อันน่ะ
อ๋อจะบอกเขา
120 บาท
<laughs> แต่ว่าจะเป็นจักกีบก็คงจะมันกีบ
โอ้60,000 กีบ60,000 กีบ
เออ ก็คุยหลายภาษาเพราะว่าข่อยก็ต้องบอกภาษาอังกฤษแล้วคนเกาหลีบอก
60,000 กีบ
<laughs> วังเวียงอ๋อนี่แหละเราจะไปวังเวียงเอาไปขึ้นนะนี่ เออ จัก อ๋อ เออเด้ก็มีคนเว้าภาษาอังกฤษเป็นอยู่เอาใครอยู่ เออเออ <laughs> เออเราไป train station เราไป นั่นล่ะนั่นล่ะเอาชาวไทยเกาหลีเพิ่นสิไปวังเวียงนะฮะก็มาหาตอนรถก็คุยกันไปเอา
มันใส่เนื้อก็ได้
ได้
ใส่เนื้อนี่ใกล้กว่า
ครับ อืม เราจะขี่รถไฟ ขี่รถไฟ จ้ะอันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งมุมนะครับที่เราอยู่ที่ท่ารถตลาดเช้านะตลาดท่ารถตลาดเช้าของนครเวียงจันทน์นะครับเดี๋ยวก็นั่งถ่ายอยู่ในเขาจะได้ไปข้ามสะพานกลับบ้านเขาจากโมงนึง <laughs> ผมบ่มีรถ
ขาหัวอีกแล้ว
<laughs>
จับดีขึ้นมาตาย
อ้าวตกลงว่าได้ขึ้นรถเมล์นะครับสรุปว่ารถเมล์มีนะครับแต่ว่าจอดด้านหลังนะครับแล้วก็ คนที่พวกที่อยู่ท่ารถตรงตลาดเช้านี่เขาบ่ได้บอกนะครับเขาก็อยากให้เขาขึ้นรถสองแถวกับเขาเขาก็เลยบ่บอกว่ามีรถเมล์จอดอยู่ด้านหลัง เออมันมีรั้วกั้นอยู่นะประมาณนั้นพอดีรถเมล์ออกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยเรียกเขาก็เลยได้ขึ้นรถเมล์นะฮะรถเมล์ก็ประมาณ30 บาทนะแต่ว่าถ้าขึ้นกับเขาก็50 บาทขึ้นสองแถวแต่ว่าต้องรอหลายคนนะครับแต่รถเมล์ก็จะออกเป็นเวลานะฮะตามปกติว่าสั่นก็เลยเอาโอเคโอเคอ่ะสรุปว่าเอาได้ขึ้นรถเมล์กับ สะพานนะฮะ จากท่ารถตลาดเช้าไปที่สะพานนะสะพานก็เพื่อ จะข้ามสะพานกลับเมืองไทยนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศบนรถเมล์นะฮะรถเมล์สีเขียวนะครับ แต่ก็คนไม่ค่อยเยอะนะคนไม่ค่อยหลายนะครับพี่น้องก็พอดีนั่งสบายๆนะแอร์เย็น นะครับ